เพราะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ก็4 โลนะ
ใช่
4 โล นี้ก็จากร้านพี่แลนก่อนจะมาถึงตรงที่เราบอกว่า4 โลอ่ะนั่นก็เราก็ปั่นมาเกือบ 7-8 โลนะ เข้าไปที่ดอนหวายก็4แล้วอ่ะ
ก็กลับไปกลับว่าน่าจะ20 กว่าโล25
โอ้โหถือว่าปั่นระยะทางไกลได้เลยเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะเราเคยคิดว่าแม่บ้านจ่ายกับข้าวอย่างเดียวปั่นไปตลาดแล้วปั่นกลับ
ไป
นี่เล่นปั่นจากตลาดตำบลนี้ไปอำเภอเมืองเลย
เออ เพราะว่าถ้าเราปั่นไปอะ แบบ20 โลพัก20 โลพักนี่ปั่นได้ทั้งวันนะ
เออ
จริง
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่ได้เอาเร็วไม่ได้เอาอะไรรถมันเร็วด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วไง
ใช่แล้วก็มันมีตะกร้าสำหรับทำทัวริ่งได้ด้วยนะเนี่ยมีตะแกรงข้างหลังใส่กระเป๋ามีข้างหน้าไว้ใส่พวกน้ำไว้กินของกินขนมครก
ครก
นะ แล้วก็น้ำกินไก่
เวลาซื้อจักรยานเนี่ยเขาให้เทสอย่างนี้ด้วยนะ
ฮะ อ๋อให้ลองดูใช่ไหม
ใช่
ว่ามัน
ว่าถ้วยคอมันแบบลูกปืนมัน
หลวมหรือเปล่า
เสื่อมสภาพหรือยังมันจาระบีหมดหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะดังใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะ
มันเนี่ยกึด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 
มันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่งอ่ะ
อ๋อ แล้วเป็นไงนี้ไม่นิ่ง
นิ่ง
นิ่ง
คนอะไม่นิ่ง
เออแต่นี่มันนิ่งเลยนะปกติถ้าอย่างเงี้ยมันจะคลิบมันจะมีเสียงเงี้ยคลิบ
ถ้าจักรยานไม่ดีมันก็จะแบบ
คลิบ ฮะมันจะดังใช่ไหม
จะดังมันจะ
ซ้าย
ไม่ลื่นอ่ะ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายไป เราไป
แล้วขวาไปอีกร้านหนึ่งหรืออยากกินร้านใหม่เปล่าล่ะ
ร้านเก่าดีแล้ว
โอ้
เซ็นเซอร์อยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
นี่ติดทั้งวันทั้งคืนเปิดแต่ถ้าให้ติดกลางนี้ก็ได้มีเปิดปิดข้างล่าง
นั่งคำหาอยากลองเล่นเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่ติดแต่ว่ามืดปุ๊บติดเลย
เอาไหนไหนไหน
เนี่ย
อย่างนี้คือมันมีเซ็นเซอร์พี่อันนี้
อันนี้เซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างเนี่ย
อันนี้คืออันนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดอันนี้คือมันสว่างไม่ติด
สว่างไม่ติด
เนี่ยยังไงก็ไม่ติดแต่ว่าถ้ามืดปุ๊บถ้าเราปิดเซ็นเซอร์ตัวนี้จะให้ติดทั้งวันทั้งคืนก็ได้
อ๋อนี่คือติดทั้งกลางวันเลย
ใช่ครับ
ไม่เปลืองแบตเพราะว่าใช้ดุม
ไม่เปลืองไม่เปลืองเพราะมีดุมปั่นไฟอยู่ตรงนี้ ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราปิดไว้กลางคืนมันสว่างเอง
กลางคืนสว่างเองอย่างนี้
มันมีเซ็นเซอร์แบบวัดแสง
นี่ใช่ใช่เนี่ยกลางคืนสว่างเอง
เฮ้ย
เป็น LED ด้วยสว่างมาก
เฉพาะชุดนี้กี่พันน่ะ
แต่พอชุดนี้ถ้าเป็นซื้อใหม่มันก็1,000 กว่าบาทร่วมอยู่ตรงนี้นี่
ตรงนี้นะ
ใช่ครับสองตัวนี่
ทั้งเซ็นเซอร์กลางคืนอีกทั้งอะไรอีก
ครับ
LED ด้วย โอ้โห
จริงกระดิ่งแมว
ที่พี่เอาไปไม่ใช่สวิตช์พี่เอามือไปปิดไว้เฉยๆปิดเซ็นเซอร์ให้มันเหมือนให้มันรู้จักว่าเป็นกลางคืน
ก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้อยู่สวิตช์ก็มีเอามือปิดก็ได้
อ๋อสวิตช์ก็มีเอามือปิดก็ได้
มือปิดก็ได้สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ก็มี
ปิดให้มันคิดว่าเป็นกลางคืน
มันมืดใช่ป่ะปิดปุ๊บมันมืดทันที
อ๋อมันก็ปั่นเลยสว่างเลย
ปั่นเลยสว่างเลย
โอ้โห
กุญแจล็อกล้อก็มีนะ
โอ้สุดยอด
กุญแจล็อกล้อได้ปุ๊บ
โอ้3,300คิดดูแล้วกัน
กุญแจล็อกล้อ
ฮะ โอ้โห
เนี่ย ไม่ต้องกลัวหายนะ
มีรีโมทไฟฟ้าด้วย
ถ้าเราไม่ล็อกอะยังไงก็ไม่หล่นนะ
ใช่
ไม่หล่น
ไม่หล่นดึงไม่ออก
ไม่ออกครับดึงไม่ออก แต่ต้องล็อกถ้าล็อกก็ดึงออก
โอ้โห
มีรีโมทกันขโมยด้วย
เฉพาะเนี่ยไปติดก็300-400เฉพาะชุดไฟก็1,000
ใช่ไหม เออ
ทั้งดุมด้วยทั้งไฟด้วยอะไรพันกว่า
ไม่ต้องไปหาทำหรอกมาซื้อทีเดียวจบเรื่อง
3,300ได้ครบเฉพาะชุดขับก็เกือบพันแล้ว
เนาะ
มีเกียร์ โอ้
โอ้
ซื้อไปถ้าเบื่อ2 ปี 3 ปี มาขายคืนมาขายคืนมาเปลี่ยนมา
เอามา turn
turn ได้หมดเลย
เออ
ผมก็รับ turn ตรงนี้
โอ้โห
รับ turn ถ้าซื้อจากร้านผมมารับ turn
แล้วแค่เบาะดูดิเบ
เบาะสวย
ดีนะบอกว่าบอลนิ่มอ่ะจริงจริงจริง
าะวินเทจอย่างนี้อีก
รถพวกนี้ถ้ารถที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่รถที่เขาทิ้งจากญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นรถที่จอดผิดที่จอดเลยเวลาโดนยึดมา
โดนยึดมา
โดนยึดมาคือรถมันยังสภาพใหม่อยู่ไง
อ๋อ
แต่ถ้าโดนทิ้งอ่ะมันจะเก่ากว่านี้มันจะต้องโผล่
อ๋อ ที่เขาบอกมือสองญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นไม่ใช้ทิ้งแล้วเก็บมา
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่รถมันจอดผิดที่จอดโดนยึด
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้มงวดมาก
เข้มงวดเพราะว่าที่พื้นที่มันน้อย
พื้นที่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าไปจอดผิดที่ผิดอะไรเขาเห็นเขายึดเลย
ครับ ยึดเลยก็เหมือนอบตเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐอะไรเงี้ยไปยึดแล้วก็ประมูลมานี่ประมูลครับ
ประมูลมา
ก็คงผมว่าค่าไถ่น่าจะแพงอ่ะ
รถมันเลยสภาพสวยไง แพงนั่นแหละค่าถ่ายมันแพงเขา
ถึงไม่
อ๋อเขาเลยซื้อใหม่คุ้มกว่า
เลยไม่ไป เขาเลยซื้อใหม่คุ้มกว่าเขาถ่ายแพง
โอ้แรกนี่ดู
เขาทิ้งไม่หมด
ตะแกรงตะกร้าตะแกรง200กว่าบาทตะกร้า200กว่าบาทรวมตะแกรงตะกร้า500ที่500 1,000ดุมนู้น2,000เบาะนี้300-400ชุดขับอีกเกือบพัน รวมเบ็ดเสร็จถ้าเกิดซื้อแยกมาเนี่ยเกิน
5,000ต้องโหด
5,000ละ นะทั้งเฟรมอีกอะไรอีกอันนี้รวมเลยเบ็ดเสร็จ 3,300 ขี่ได้เลยส่งฟรีอีกโอ้โห
สาม ขี่ได้เลย ก็ ถ้าเป็นรถในบ้านเราจะไม่ได้แพ็คกล่องนะเพราะว่ามันแพ็คกล่องลำบากเพราะมันใหญ่เราจะกระดาษห่อไปถึงคือแกะกระดาษอย่างเดียวเราจะห่อกระดาษปึ๊บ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 อันที่ไม่ลอย
อ่า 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 อ่าฮะ ไปอย่างนี้เลย
ไปอย่างนี้เลยบันไดแล้วก็ไม่ถอด
ฉีกกระดาษปุ๊บใช้ได้เลย
ฉีกกระดาษแล้วก็ปั่นได้เลย
โอ้โห
ตรงนี้ไม่ต้องประกอบบางคนอะกังวลเรื่องประกอบต้องประกอบใหม่ไงนี่ไม่ต้องประกอบคือแกะกระดาษเลย แกะกระดาษก็ปั่นได้เลย
ถ้าจะทำธุรกิจเป็นอะไรนะโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทสั่งพี่แดนได้เลย
ได้เลยมันมี
สั่ง 10คันก็ส่งให้
ส่งให้ครับผมสบาย
นะแต่ราคา 3,300 ส่งฟรี 10-20 คันก็ส่งให้
ใช่ใช่ครับส่งให้
นะแต่เป็น 3,300 นะไม่ใช่ราคาส่งนะ
3,300 ใช่
ถ้า 2,400 คือราคาส่งนี่ขอ มาคิดค่าส่ง
มาคุย พี่ถ้าผมคุยราคากันว่าจะส่งยังไง
ว่าจะส่งยังไงหรือจะมาเอาเอง
จะให้เราเอารถใส่กระบะไปส่งหรือยังไงหรือจะมาเองมันจะถูกกว่าไง
อ่า
แล้วส่งเป็นคันอย่างนั้นมันจะแพงไง
ฮะ
มันจะแพง
ก็คือเหมาไปเลยเอารถกระบะขนไปเลย
เออใช่อย่างนั้นมันจะถูกว่าค่าน้ำมันก็2,000อย่างเงี้ย
แล้วคุยค่าน้ำมันกัน
ครับเอา20 คัน30 คันอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
จะคุ้มค่ากว่า
รถติด
นะฮะ เหมาตู้ไปเลยเห
ครับ
มาขนส่งเป็นตู้ไปเลย
ได้ประมาณนั้นมันจะได้คุ้มค่าคุ้มกว่า
คุ้มกว่า เนาะก็ตกคัน 2,400 เท่านั้น
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะฮะ Land Bike นะฮะ หรือจะมาดูที่นี่ก็ได้นะมาหยิบเห็นเขาขนขึ้นรถกระบะกันเต็มเลยนะฮะ โอ้สุดยอด
ฮะ แล้วพี่เบนเราไปไหนเนี่ย
ฮะ
เออ เดี๋ยวผมลบคลิปให้หมดเลยนะ เขาไปทำ YouTube Short ด้วยนะ เห็นเปล่า
เหรอ
Facebook Short
ไม่ได้เข้าไปดูเลย
ไอ้นั้นแหละดูแล้วอ่ะ ถ้าเราเอามุกเราอ่ะ
ไป สำหรับผู้นำ